สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู พระผงของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ที่บางลำพู ได้มานานแล้วครับ รุ่นนี้ตรงนี้จะเขียนว่า 90 นะครับ มองไม่ค่อยชัด 90 จะเป็นรุ่นหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ 90 เป็นนะครับ 90 เป็นเลขภาษาไทยครับ สวยครับ วัดบวรนิเวศวิหารครับ ที่บางลำพูครับ ทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร ใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วัดบวรนิเวศวิหารครับ สวยครับ ด้านหลังก็สวยครับ รุ่น พระไพรพินาศ ตัวหนังสือเล็กครับ มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พระไพรลีพินาศ รูปนูนครับ สวยครับ เป็นพระผงของวัดบวรนะครับ นี่ด้านหลัง วัดบวรนิเวศวิหาร